กรรมฐานทุกอย่าง นะล้วนเป็นเครื่องปลุกสติ นะ หากสติมีกำลังแล้ว จึงจะเรียนรู้ ธรรมขั้นสูงขึ้นไปได้ ถ้าสติยังไม่มีก็ไม่สามารถจะเรียนรู้ นะสภาวะธรรมขั้นสูงขั้นละเอียดได้ นะ เพราะธรรมในที่นี้มันไม่สามารถเรียนได้เหมือน การจดจำ ไม่สามารถเรียนเหมือนเรียนหนังสือ นะอันนั้นเป็นแค่ขั้นของความจำใครก็เรียนได้ นะ แต่ธรรมตัวนี้ ไม่สามารถเรียนได้ด้วยวิธีนั้น สภาวะทุกข์ ไม่สามารถจะไปวิเคราะห์ได้ด้วยการไปนั่งท่องว่าทุกข์เป็นสภาวะอย่างนั้นเป็นสภาวะอย่างนี้ แต่หัวใจต้องสัมผัสทุกข์ และสติรู้ทันทุกข์ นะและจดจ่อวิเคราะห์ทุกข์นั้น จนรู้แจ้งว่าที่มันทุกข์ขึ้นมาเพราะสาเหตุอะไร ไม่ใช่ไปนั่งคิด นะตอนที่มันไม่มีทุกข์ไปนั่งคิดเอาอย่างนั้นไม่ได้ นะอันนั้นเป็นการไปนั่งวิเคราะห์ทุกข์ แต่ไม่ได้เห็นทุกข์ <coughs> เหมือนมีโยมมาถาม นะว่า ทำสมาธิแล้วเนี่ย จะต้องพิจารณาทุกอย่างไร ความเข้าใจหรือ ความหมายที่เขามาถามนั้นคือว่าเรานั่งให้จิตสงบไปแล้วเนี่ยยกทุกข์ขึ้นมาพิจารณามาใคร่ครวญพิจารณา ว่าทุกข์ต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะเกิดเพราะอันนี้เพราะอันนี้เป็น ไล่ไปตามหลักสูตรนะ แล้วบอกอันนั้น ไม่มีทางรู้จักทุกข์หรอก ไม่มีทางรู้ทุกข์ได้ นะ มันเหมือนอ่านหนังสือเอา อาศัยความจำมาใคร่ครวญ มาวิเคราะห์เราจึงไม่เห็นทุกข์อย่างแท้จริง เวลาเราไม่พอใจ เวลาเราไม่พอใจแฟนเราไม่พอใจผัวเรา เราเห็นทันไหม เราไม่พอใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราเห็นทันไหม เรารู้ทันไหม มีความขุ่นเคืองขึ้นในจิตใจเรารู้ทันไหมมีความหวาดกลัวขึ้นในใจเรารู้ทันไหม ใจที่มันกระเพื่อมไปด้วยอำนาจแห่ง ธรรมารมณ์ นะอำนาจแห่งกิเลส อำนาจแห่งตัณหา เราเห็น และรู้เท่าทันไหม การเห็นทันทุกข์ณขณะที่มันปรากฏ เท่ากับว่าเราได้รู้จักความจริงที่ปรากฏขึ้นณขณะนั้น และเห็นความจริงที่ปรากฏขึ้นณขณะนั้น นะ เห็นว่ามันเป็นภัย เป็นโทษ นะเพราะมันสร้างความเร่าร้อนในใจ นะเรียกว่าเห็นภัย นะ หนึ่งเห็นทุกข์ รู้ทุกข์ว่าเป็นภัย นะเรียนรู้ทุกข์ ว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะมันเกิดที่ไหน และรวมอยู่ที่ไหน นะ ใครเป็นผู้ไปรู้ทุกข์ นะใครเป็นเจ้าของทุกข์ และเฝ้าดูว่าทุกข์เกิด นะสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่ได้นานแค่ไหนมันเปลี่ยนแปลงไปยังไง เรียนรู้อาการเกิดดับของทุกข์ นะ นี่จึงเป็นการเรียนรู้ หรือเรียกว่าวิปัสสนา ไม่ใช่ไปนั่งคิด ไม่ใช่ไปนั่งวิเคราะห์